สวัสดีครับ บริษัท PKT Soft จำกัดนะครับสำหรับหัวข้อนี้เราจะมาดูวิธีการ ยิงบาร์โค้ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นการยิงบาร์โค้ดผ่านมือถือด้วย Mobile นะครับ ก่อนอื่นแล้วก็จะมายิง QR code ก่อนนะครับ เพื่อเข้าเว็บไซต์นะครับ สำหรับการยิงบาร์โค้ดวัสดุสิ้นเปลืองก็จะเหมือนกับยิงบาร์โค้ดสถานะนะครับ เราก็ต้องยิงเบอร์ job ก่อนนะครับ หรือเบอร์รถก่อนเสมอนะครับ ก็คือเราจะพิมพ์ยิงผ่านใบสั่งงาน หรือจะยิงผ่านบัตรก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถทำงานได้เช่นกันนะครับ ในช่องนี้นะครับ ก็ในที่นี้เราอาจจะยิงผ่านใบสั่งงานก็ได้ครับ ก็จะปรากฏไปดึงข้อมูลของรถคันนั้นจากหัวข้อ i2 ให้เราเองอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นเราก็ยิงพนักงานคนที่เบิกนะครับ ตามด้วยพนักงานคนที่เบิกนะครับ คล้ายๆกับสถานะการซ่อมนะครับ เบอร์รถเบอร์พนักงาน นะครับ แต่ถ้าเป็นการยิงเพื่อจ่ายวัสดุสิ้นเปลืองก็จะแถมเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือยิง บาร์โค้ดของวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ก็คือยิง3ครั้งนะครับ ครั้งที่2นะครับ cursor ก็จะมารอที่กันให้รอยิงรหัส ก็จะดึงข้อมูลมาเหมือนเดิมนะครับ จาก กำหนดเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยิงเบอร์รหัส หรือว่ารหัสวัสดุสิ้นเปลืองนะครับ ก็ยิงได้เรื่อยเลยครับ ตอนนี้จะยิงกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ เราก็อาจจะจัด กลุ่มของวัสดุสิ้นเปลืองเป็นกลุ่มๆหรือว่าจัดในส่วนที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ไปอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ยิงเลยครับ เขาก็จะดึงข้อมูลขึ้นมาให้เราตลอดเลยครับ ยิงกี่ครั้งก็ได้นะครับ เท่ากับที่ช่างมาเบิกนะครับ มันก็จะง่ายครับ สำหรับพนักงานท่านใดที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่ถนัดก็ สามารถใช้งานได้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรายการอะไรขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นการหาต้นทุนหรือทำรายละเอียดของต้นทุนได้ง่ายนะครับ จะยิงเป็น10 รายการก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเราควรที่จะยิง1คันต่อ1ครั้งนะครับ อันนี้เป็นการยิงเพิ่มเติมนะครับ ให้เห็นรายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นถ้าเรายิงข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะโชว์รายละเอียดด้านล่างให้เราเห็นนะครับ เป็นเกือบ14 รายการนะครับ ที่ผมยิงเข้าไป แต่ถ้าเรายิงพลาดเราก็ลบได้นะครับ ถ้าเราต้องการยิงคันใหม่เรากดปุ่มนี้นะครับ เพิ่ม เขาก็จะล้างข้อมูลให้หมดนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆครับ อันนี้เป็นการยิงโดยผ่านเขาเรียกว่า wireless นะครับ แต่ถ้าถอดออกจะเสียบสายก็ทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าให้ง่ายที่สุดก็คือ ผ่านบลูทูธนะครับ มันก็จะง่ายไม่มีสายไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าเรา ยิงผ่านตัวเครื่องยิงโดยมีสายทำยังไง เราก็เสียบตัวนี้เข้าไป ไม่ว่าจะเป็น มือถือของค่ายใดก็ได้นะครับ เป็นของ iOS หรือว่าเป็นของ Android ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ การที่จะยิงบาร์โค้ดนี่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็ยิงได้ง่ายๆ ยิงเบอร์รถ ยิงเบอร์ คนเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับยิง job งานนะครับ บิดคนเบิร์กก็จะวิ่ง ลงมานะครับ อันนี้จ่ายวัสดุสิ้นเปลืองนะเขาก็จะดึงข้อมูลมาเช่นกันนะครับยิงใหม่นะครับ ในช่องเดียวกันนะครับ กับเบอร์รถ เขาก็จะดึงข้อมูล แล้วก็ cursor ก็จะมารอในช่องของรหัสอะไหล่เองอัตโนมัตินะครับ ป้องกันความผิดพลาดนะครับ ก็จะดึงรูปขึ้นมาโชว์ให้เรา หลังจากนั้นเราก็ยิงเข้าไปเลยครับ อันนี้จะง่ายเร็วเลยนะครับ นี่ครับ เป็นการทำงานง่ายๆครับ ซึ่งหลักการทำงานในส่วนของการจ่ายวัสดุสิ้นเปลืองสถานะเนี่ยจะง่ายมาก เราก็จะใช้คนน้อย สุดท้ายก็ระบบก็จะไปรวบรวมข้อมูลในที่เดียวกัน แสดงเป็น control board แสดงเป็นกำไรขาดทุน และให้เราเห็นสถานะได้นะครับ เราก็อาจจะเอาไปทำกราฟทำอะไรก็ได้ หรือไปดูในส่วนของ report ก็จะเห็นว่ารถคันนี้มีกำไรหรือขาดทุนนะครับ ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับหัวข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอชุดหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ